สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ รถยอดนิยมอันดับหนึ่งเจ็ดที่นั่ง TOYOTA AVANZA ตัวนี้เป็นปี ปีสุดท้ายที่จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะปีศูนย์เจ็ดนะครับ ปีสองพันเจ็ดปีสองพันเจ็ดนะฮะ ปีสองพันเจ็ด เราขายไม่แพงครับเพราะว่า ปีมันลึกแล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้าง ฝาโปร่งเดิม เราขาย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทหนึ่งสามเก้า ถ้าสดก็ดีนะฮะคันนี้เนี่ยเครื่องเกียร์เนี่ย โอเวอร์ฮอนมาใหม่หมดแล้ว ใครได้ไปก็โชคดีเลยไม่ต้องไปกลัวเลยเพราะเครื่องทำใหม่เกียร์ทำใหม่โอเวอร์ฮอนใหม่ทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยนะฮะ สบายเลยนะครับ iPhone เสียงจะชัดนิดหนึ่งนะครับ นะฮะจะดูว่า เครื่องเกียร์นี่โอเวอร์ฮอนใหม่ก็เท่ากับ เครื่องใหม่เกียร์ใหม่อะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีเครื่องดีแอร์ดีเกียร์ดีก็จบแล้วฮะรถ รถหลักๆหัวใจรถนี่คือมีแค่เครื่องกับเกียร์ถ้าสองอย่างนี้พังก็จบ นะฮะสองคันสองอย่างนี้พังก็จบ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้าก็จะผ่อนเดือนละ สามพัน นะครับ สามพัน สำหรับเจ็ดที่นั่งก็ผมว่าก็โอเคนะ สามพัน สำหรับเจ็ดที่นั่งเอเวนซ่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบาะหนัง หนึ่งจุดห้า เบาะหนังสีบอลเงินสีเดิมเพราะถ้าสีไม่เดิมนี่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะฮะเบาะหนังภายในสีครีม เบาะหนังสีดำนะครับเจ็ดที่นั่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมีแอร์หลังปกติครับ เพราะว่าเราเน้นเลยเจ็ดที่นั่งแต่เราส่วนใหญ่เน้นเจ็ดที่นั่งนะฮะโตโยต้านะฮะเอเวนซ่า วี วี ไอ ที วี วี ที ไอ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ไฟตรงไฟท้ายนี่ใส สะอาดน่าใช้ นะครับสีบอลเงินเราก็เน้น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งอยู่แล้วนะครับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งก็ไปกันไปกันเยอะของเราครึ่งเต็นท์นี่เป็นเจ็ดที่นั่งเกือบหมดเพราะว่าเราขายไม่แพงผ่อนเดือน สามพัน นี่หรอไหมฮะ ผ่อนเดือน สามพัน ภายในสีครีมเอ่อเจ้าของเดิมเอาไปทำเบาะหนังสีดำ นะครับเบาะหนังสีดำภายในก็สะอาดสะอาดเราคลีนหมดนะครับ บอกเลยว่ารถแสนกว่าบาทอย่างนี้เราก็ ไรฝุ่นไม่มีฮะ ไรฝุ่นไม่มีประตูหลังซ้ายกัน ก็เป็นแผงสีดำภายในครีมสะอาดนะครับ สะอาดผมเพิ่มนี่สะอาดเลยไม่มีไรฝุ่นนะครับไม่มีไรฝุ่นสะอาดเลย สะอาดเลย สะอาดเลยนะครับ แอร์เย็น เครื่องโอเวอร์ฮอนหมดแล้วเกียร์โอเวอร์ฮอนใหม่แล้วสบายเลยนะครับก็ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับประกันสินค้าหนึ่งเดือนสามสิบวันมีลูกค้าเจ้าหนึ่ง ไปพัง ที่ต่างจังหวัด อยู่เชียงราย นะฮะก็ หลังจาก สามสิบ วันก็เป็นวันที่ สามสิบสอง บอกว่าเต็นท์จะรับผิดชอบอะไร คือรับประกันให้ สามสิบ วัน ก็ สามสิบ วัน แล้วไม่ยอมโทรมาตอนที่เสียรถเสียนะฮะ ก็ไปโทรตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วอะไรเสร็จหมดแล้ว นะฮะ ก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆแล้วรถผมทุกคันผมบอกเลยนะ ผมดูแลตลอดอายุการใช้งาน คือถ้าเสียปุ๊บคุณไปซ่อมนะ เครื่อง สามหมื่น สี่หมื่น ผมเอาครึ่งเดียว ผมดูแลให้ สองหมื่น ไม่ใช่ดูแลให้ สองหมื่น คือหมายถึงเอาเงินให้คุณนะ คือคุณเอารถมาที่เรา เราจะซ่อมให้งบประมาณคุณจ่ายให้เราแค่ สองหมื่น ที่อื่นเกียร์ สามหมื่น เราจะซ่อมให้คุณ คุณจ่ายให้เรา หมื่นห้าพัน นึกออกไหมฮะ คุณจะ save มากกว่าที่อื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ฟังให้ชัดนะคะ เอาไปปฏิบัติ ลูกค้าบางคนก็ ไม่รู้เป็นอะไร อ้าว เห็นบอกว่าจะช่วย สองหมื่น อะไรวะ ก็คือบอกว่าดูแลตลอดอายุการใช้งาน ถ้าที่อื่นซ่อม สี่หมื่น ผมจะซ่อมให้คุณ สองหมื่น อ้าว ซ่อมให้ฉัน สองหมื่น ก็เอาเงินมาให้ฉัน สองหมื่น สิ โอ้ย นะ บางทีก็ ปวดกระบาลกับพวกเนี้ย เข้าเรื่องรถดีกว่า ศูนย์เจ็ด นะฮะ ใครซื้อก็รายละเอียดเราจะแนะนำหลังการขายอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มามาพูดตอนนี้ดีกว่า เราปัจจุบันดีกว่า คันนี้สีเต็มนะฮะ ไม่มีรอยนะครับ สีเสือเต็มภายในเต็มช่วงล่างดี ไม่มีดังก๊อกแก๊กเครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่เกียร์โอเวอร์ฮอนใหม่นะฮะ เหมือนได้เครื่องใหม่เกียร์ใหม่เลย และเราขายในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รับประกัน หนึ่ง เดือนนะครับ เพราะว่ารถเราแสนสามจะให้รับประกัน สอง ปีเป็นปี ลูกค้าบางคนเนาะ ก็อีกอะบอกว่าอ้าไม่รับประกันเป็นปีเหรอ เออท้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จากไฟแนนซ์เต็มปี ศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ติดแบล็คลิสต์ไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ